กราบสวัสดี FC ช่องเวียงห้วยแถลงทุกท่านครับที่รักสะสมพระเครื่องนะวันนี้ก็มาทำคลิปช่วงยามว่างครับนอนไม่หลับนะครับ วันนี้ก็ได้พระมา แบ่งปัน FC ก็มี อยู่ประมาณ 6-7-8 องค์ด้วยกันครับวันนี้ก็เท่าที่เห็น วางระเกะระกะอยู่หน้าแป้นอันนี้ก็ มี นำเสนอองค์แรกเลยครับนี่ก็ เป็นพระเนื้อผงวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเครื่อง จิ๋วเนื้อผงน้ำมันเนื้อผงพุทธคุณนะเล็กๆก็เป็นพระ ที่ฟอร์ม จะแก่ผงแบบ มวลสารแบบบางคนพรมนะเป็นพระวัดพับนะฮะเนื้อผงแก่น้ำมันฮะ อันนี้เป็น ชิ้นแรกที่นำเสนอวันนี้ก็คือเป็นพระที่ ได้มาใหม่ๆครับ พอดี ติดกล่องมาด้วยก็คือ ไปส่งงานประกวดแล้ว กรรมการเขารับเข้าไปแต่ว่าพระ ไม่ติดรางวัลครับนี่ครับก็ เป็นพระเนื้อฟอร์มเก่าครับ นี่ครับมวลสารก็จะออกเนื้อผงพุทธคุณแก่ผงน้ำมันครับ มีแตกลายงาแล้วก็ ปริลั่นตามขอบองค์พระนะครับ เนื้อหามวลสารก็หนึบๆนะฮะนี่ฮะ ในซูมใกล้ๆนะดูผงมวลสารนะครับนี่ครับ พระก็ออกฟอร์ม เกผงพุทธคุณฮะ เนี่ย ดูใกล้ๆก็เนื้อหามวลสารนี่ก็คล้ายๆกับบางคนพรมฮะนี่คล้ายๆกับบางคนพรม แต่ว่าพระในเนื้อมวลสารในเนื้อจัดมากครับนี่ เพียงแต่ว่า ส่งไปในงานนี้ ไม่ติดรางวัลครับ ชแวบแรกก็กรรมการรับเข้าไปฮะ ก็ มาลุ้นอีกทีครับนี่ก็ พอดีว่า พระนี่ ดูให้ชอบนะครับ FC เพราะว่าพระนี่ ดูให้ชอบครับมวลสารนี่ก็ได้จัดตามที่ได้นำเสนอกันครับนี่ นะครับพระ มีโอกาสแท้สูงครับนี่มวลสารแบบนี้ เนื้อหามวลสารนี่ก็เป็นพระออกแนวเนื้อผงอยู่แล้วนะครับนี่ครับพระเนื้อผงมวลสารจะ เป็นจ้ำๆนะฮะนี่ เนื้อข้นๆใสๆขาวๆนะครับ นี่ฮะพอดีก็ เอามานำเสนอ FC ครับเผื่อสนใจวัดพับพิมพ์ตุ๊กตาเล็กฮะเนื้อจัดๆต่อไปก็มาดู เอาเนื้อดินก่อนกันอันนี้ก็ได้มาใหม่ครับพระบ้านๆครับอันนี้ เป็นพระ ลำพูนฮะพระ เป็นพระเขาเรียกพระเปิมฮะนี่ ได้มาองค์หนึ่งก็คมชัดลึกเนื้อหามวลสารก็ออก เป็นพระเนื้อดินฮะเนื้อดินเก่า นะฮะ ในดินเขาศิลปะทางเหนือนะครับนี่ครับก็ คงสภาพสวยสมบูรณ์มากครับนี่ฮะ เป็นพระเก่า โพคมชัดลึกครับนี่ฮะ รายละเอียดก็คมดีครับนี่ฮะ ทีนี้ก็มีรอยปริฮะหน่อยนึงครับนี่ครับ อันนี้เป็นพระสกุลช่างทางเหนือนะครับนี่ ก็ เผื่อว่า FC สนใจครับพระเปิมก็ แอดมาสอบถาม ขอภาพเพิ่มได้ครับนี่ครับ ราคาก็ ตกลงคุยกัน ถ้า สนใจก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามราคากันได้ครับ ต่อไปก็มาดูพระเนื้อผงเนื้อผง สมเด็จอีกองค์หนึ่งครับนี่เดี๋ยวค่อยมาดูพระ หล่อโบราณต่อไปครับนี่ก็เป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่พิมพ์เส้นได้พระประธานอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อหามวลสารนี่ก็2496ครับประมาณนี้ครับนี่ก็ เป็นสมเด็จที่มีมวลสารบางกระผมเยอะที่สุดครับนี่เดี๋ยวดูหน้ากว้างนี่เนี่ย เป็นพระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับออกวัดบางด้วนฮะ พิมพ์นี้ เป็นพระที่มีเนื้อผงบางผมเยอะมากครับพระ หลวงปู่เผือกครับเพราะว่าปู่เผือกนี้วันที่สร้างกุศลนี้ก็ได้มวลสารมาจาก หลวงพ่อทองวัดราชโยธานะแล้วก็มาสร้าง ก็น่าจะมีเหลือ มวลสารเหลือบ้างแล้วก็มาสร้างปี96อีกทีนึง องค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว ไปแจกที่วัดบางด้วนฮะองค์นี้ นี่ เป็น นะครับ เนื้อหา นี่จัดแบบ บางกันพรมฮะ นี่ฮะนี่จัดมวลสารนี่ เข้มข้นมากครับนี่จัด พระสวยแท้ดูง่ายครับนี่ ที่สำคัญคือปีลึกด้วยครับนะครับ2496วางก่อนครับต่อไปก็มาดู พระปิตา ทองผสม อันนี้เป็นพระปิตา ทางสปป.ลาวครับนี่เป็นพระปิตา นะครับเนื้อทองผสมนี่ครับ นี่ครับเป็นพระปิตาศิลปะนี้ ออกทองแดงเถื่อนครับหรือก็เนื้อทองผสมนี่แหละครับ สมัยก่อนก็ มวลสารเขา แล้วแต่จะออกวันหน้าไหนครับนี่ครับ ดูใต้ฐานนี่มีช่อครับระบายช่อ พระทางสปป.ลาวศิลปะ ไม่ใช่พระศิลปะเขมรนะนี่มันเป็นพระทางประเทศลาวเกจิ ฝั่งนู้นนะครับนี่ ครับบงข้าเบ้าเดิมๆฮะนี่ ล่ำนะครับ ตรงนี้ก็ สวย ดูมีเสน่ห์ครับหล่อแบบโบราณครับนี่ครับ สนใจแอดมาสอบถามราคากันได้ครับนี่ครับ ออกช่อง YouTube ให้ FC ที่ชอบสะสมพระเครื่อง ทักมาสอบถามราคากันได้ครับถ้ายังอยู่ก็ เปิดราคาต่อกันบ้างนะครับ ต่อไปก็มาดูปิดตาอีกชิ้นหนึ่งครับนี่ก็ เป็นปิดตา เก่า นี่ก็เป็นพระเนื้อ ออกสำริดแบบทองแดงเถื่อนนะฮะนี่มีดอกจัน นี่ครับพระนี้ก็เป็นพระทาง นครครับนี่เป็นพระปิตาทางสายใต้ครับ นี่ฮะ พระปงข้าเบ้านี่ เนื้อหานี่ เก่ามากครับนี่ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามราคาก็ได้ครับ นี่ฮะ ก็มี ผูกไลน์ไว้นะครับ0857704527นะครับนี่ครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งฮะนี่ <coughs> เป็นพระที่มีช่อสองช่อนะฮะนี่รอสองช่อรอโบราณครับ ตัดช่อสองช่อยังไม่ได้แต่งครับวันนี้ ใต้สะโพกอุดกิ่งอยู่เม็ดหนึ่งครับ กิ่งยังดังครับเขย่าแล้วกิ่งยังดังครับเนี่ย เป็นกิ่งแบบ วัดสุทัศน์นะครับลักษณะเหมือนพระ นี่ออกวัดช้างนครนายกนะครับนี่เป็นพระกิจิ สายวัดสุทัศน์แน่นอนอย่างนี้ เก่า หล่อโบราณ เนื้อทองทิพย์นะฮะ ทักไลน์สอบถามราคาก็ได้นะครับ นี่ฮะ ก็เป็นพระ สวยครับฟอร์มสวยครับ นี่ ดูกัน โอเคครับ ต่อไปก็ดูพระชิ้นต่อไปนะครับ มาดูรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพิมพ์ เล็กนะฮะเป็นแบบ พิมพ์ ที่ เขียนไม่บังนะไม่บัง ในฐานก็มี ฝนใต้ใบ ใต้ฐานนะครับ ก็ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ ห้วยเขียนพิมพ์เล็กนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์เล็กแบบ หน้าหนูอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ใช่พิมพ์เล็กก้นอู่นะฮะนี่ครับ ข้างไม่ตะไบฮะ ผิวก็ เนื้อหามวลสารก็จัดหน่อยครับเนี่ย เป็นพระหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขียนพิมพ์เล็กนะฮะ ไม่ใช่พิมพ์หน้าหนูนะฮะนี่เป็นพิมพ์เล็กแบบ ไม่ใช่พิมพ์เล็กแบบก้นอู่ฮะเป็นพิมพ์เล็กแบบหน้าหนูฮะนี่ หล่อ ข้างไม่แทงตะไบครับเนี่ยเพราะว่าน่าจะหล่อสวยก็เลยไม่ได้แทงตะไบ นี่ครับผิวแบบ อมเขียวเนื้อจะจัดครับ กล้องอะไร ต่อไปก็ดู สังกระจายแล้วกันครับนี่ก็เป็นพระ เป็นพระ สังกระจาย นี่ อย่างนี้ก็เป็นพระทางใต้นะครับนี่ครับ มียัน ข้างก็มีประกบแม่พิมพ์ฮะนี่ สังกระจาย แทงตะไบฮะ นี่ฮะ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับแบ่งปันกัน ต่อไปก็มาดูหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินก็มี อันนี้ก็เป็น พิมพ์ อาจารย์แจ๊ะวัดห้วยเขียนนะครับแบบพิมพ์นี้เล็กๆอย่างนี้ครับนี่ครับ ข้างไม่ได้แทงตะไบครับหล่อช่อแบบห้วยเขียน นี่ครับพระห้วยเขียนนี่ออกหลากหลายมากครับ สมัยก่อนก็ยังไม่มี แบ่งจำแนกแยกพิมพ์นี่ก็ นี่เป็นพิมพ์อาจารย์แจ๊ะฮะนี่ฮะ อาจารย์แจ๊ะวัดห้วยเขียนฮะพระก็ เป็นพระที่ยุคแรกๆเนื้อหามวลสารจัดมากครับนี่ครับ ก็เนื้อหานี่ แบบบางคานนะไม่ใช่แบบนี่จัดแบบห้วยเขียนนี่แหละครับนี่ยุคเดียวกัน นี่ครับ ต่อไปก็มาดู รูปหล่อพ่อเงินชิ้นสุดท้าย องค์นี้ก็เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขียนเหมือนกันครับนี่องค์นี้สวยหน่อยครับนี่องค์นี้แทงตะไบข้าง นี่ครับแต่งพิมพ์ นี่ก็แทงตะไบข้าง พิมพ์กลางฐานสูงครับองค์นี้ นี่ครับ เป็นพระพิมพ์กลางฐานสูง นี่ครับ ดูหลังหน่อย พระก็ผ่านการใช้ครับ ผิวก็ออกจากเคยเหมือนล้างๆหน่อยครับ นี่ ฐาน พิมพ์ฐานสูงฮะ ก็จะไม่มีรางน้ำที่ก้นเพราะว่า ฐานจะสูงก็แทงตะไบ มันมีเส้นกบแม่พิมพ์นะ ตรงนี้ก็ ตะเข็บก็แต่งเกลาเรียบร้อยแล้ว น่าสนใจดีก็ ถ้าอยากได้บูชาแอดไลน์มาสอบถามราคาก็ได้นะครับแบ่งปัน ต่อไปก็มาดูชิ้นสุดท้ายของวันนี้ครับพระกิ่ง ชิ้นนี้ก็ได้ไม้ใหม่ครับ เนี่ย เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อเดิมออกวัดหัวงิ้วนะฮะนี่ออกวัดหัวงิ้ว ก็ พระสวย เดิมครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้หล่อแขนไม่ทะลุครับแต่ว่ากิ่งดังครับ ส่วนมากที่เจอกิ่งจะไม่ดังครับ แต่องค์นี้กิ่งดังขอเขย่านะครับ ครับองค์กิ่งดัง รับประกันว่า พระ กิ่งองค์นี้กิ่งดังครับส่วนมากจะเจอกิ่งขัดๆนะ ครับเป็นพระหล่อ ตำรับเจ้า คุณศรีสนวัดสุทัศน์เลยฮะนี่ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หล่อโบราณ ไปแจกที่วัดหัวงิ้วนะครับ2483ฮะพระปีลึกนะฮะ เนี่ยพระปีลึก พระนี้ พระฟอร์มสวยครับ ฟอร์มสวย นะครับ สวย สภาพแชมป์ฮะสภาพแชมป์สวย ระดับแชมป์ ข้างมีเส้นประกบนะฮะประกบแล้วก็เลอะๆนะฮะ เลอะๆล่ำๆนี่ฮะเป็นพระสวยดูง่ายครับองค์นี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ออกวัดหัวงิ้วพิมพ์ใหญ่สวยแชมป์นะองค์นี้ ก็ล่าสุดก็ ติดรางวัลมาด้วยครับ ติดโบที่ นี่งานประกวดล่าสุดมาด้วย ที่ เมืองช้างสุรินทร์ครับ วันนี้ขอทิ้งท้ายจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอฝากไลน์กันที่เบอร์ 0857704527 ครับ ฝากพี่ๆ ครูบาอาจารย์ที่รักนิยมสะสมพระเครื่องครับ แอดไลน์มาสอบถามราคากันได้ครับราคาไม่แพงแบ่งปันกันได้ครับถ้าคิดว่าแพงก็ต่อกันมาครับ เผื่อว่าท่านไหวเท่าไหร่ก็ คุยกันได้ครับราคาพระไม่มีราคาตายตัวครับอยู่ที่ราคาศรัทธาครับนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ที่นิยมพระเครื่องทั่วประเทศครับโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์ หรือไม่ครูบาอาจารย์ที่เป็น เนี่ยที่ได้ สังสรรค์สะสมในเรื่องสะสมพระเครื่องในแนว ผมเวียงห้วยแถลงขอกล่าวคำว่าสวัสดี พี่ๆอาจารย์ทุกท่านสวัสดีครับ